สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านพบกับผม Channel Patternman และวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพ Kanna ครับ Kanna เป็นอาชีพ Exclusive จากประเทศญี่ปุ่น เธอเป็นกลุ่มเดียวกันกับ Sengoku และไฮยาโตะครับ Kanna ถือว่าอยู่ในประเภทสาย Magician ครับ การอัปเดตตัวละครหรือว่าเนื้อเรื่องจะมาจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนที่เราเลือกเล่นอาชีพนี้นะครับ ก็จะต้องมาเลือกที่หน้าตาตัวละครแบบแบบนี้นะครับ เมื่อเราสร้างตัวละครมาแล้วเนี่ย ก็ผมแนะนำว่าให้เราทำเนื้อเรื่องนะครับ หรือว่าเป็น quest เนื้อเรื่องของของตัวละครนะครับ คือ quest เนื้อเรื่องของตัวละคร Kanna เนี่ย ก็จะมีขึ้นไปทุกๆห้าเลเวลนะครับ ก็คอยมาหมั่นเช็คดู ทุกๆห้าหรือว่าสิบเลเวลนะครับ ยิ่งตอนท้ายๆเนี่ยก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนเปลี่ยน job สองเนี่ย ก็จะบังคับทำ quest เนื้อเรื่องนะครับ ตั้งแต่เลเวล สิบ จนถึงเลเวล สามสิบ เลยนะครับ แล้วก็ถ้าทำ quest เนื้อเรื่องครบเนี่ย ก็จะได้สกิล Echo of Hero ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสกิลเลเวล สองร้อย เพิ่ม Attack สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปผมจะพูดถึงสกิลหลักของอาชีพเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสกิลโจมตีหลักของอาชีพ Kanna เลย ชื่อว่า Shikigami Hunting นะครับ ก็เราสามารถกดค้างก็ได้นะครับ หรือว่ากดรัวๆก็ได้ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลที่ชื่อว่า Aether Pulse นะครับ Aether Pulse เนี่ยก็คือ Teleport ของ Magician โดยทั่วๆไปนั่นเอง เวลาที่เราจะใช้สกิล Teleport นะครับ ก็จะต้องเอามาตั้งค่าไว้ในปุ่มนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เราตั้งค่าในปุ่มที่เราถนัดเลยนะครับ ตอนที่เราจะกดใช้เนี่ย มันก็จะควบคู่กันกับการกดเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการกด Teleport นะครับ เวลากดก็แค่กดไปในทิศทางที่เรากำลังเดินไปนะครับ แล้วก็กดใช้สกิลที่เราตั้งค่าไว้พร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้า สกิลนี้ตอนอยู่ในเมืองนะครับ ถ้าเราไม่ได้กดเคลื่อนที่ไปทางไหน แล้วกดเฉยๆ ตอนยืนเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นการ teleport random ในพื้นที่พิกเซลของแผนที่ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปครับผมก็จะพูดถึง Active Skill ที่ชื่อว่า Geomancer นะครับ จะพูดในส่วนของ Active ของของมันก่อนนะครับ คือสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลสร้าง Aether Spot นะครับ ซึ่งมันจะมี Aether Spot ออกมาจากสกิลโจมตีหลักของเรา ยินยานฟอร์ด ชิคิกามิ Charm Falling Sakura นะครับ แล้วก็ตัว Exorcism Array นะครับ ของ Hyper Skill นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Aether Spot เนี่ยคืออะไรนะครับ Aether Spot เนี่ยก็จะเป็นวงแหวนยันเวทตรงกลางนะครับ คือทุกครั้งที่มันมีวงแหวนเวทอันนี้เนี่ย เวลาที่เรากด Aether Pulse นะครับ หรือว่า Teleport ปกติของอาชีพ Kanna เนี่ย ก็ต้องกดแบบไม่ได้เคลื่อนที่นะครับ ถ้าเรากดแบบไม่ได้เคลื่อนที่เนี่ย มันก็จะ Teleport กลับไปที่วงแหวนอันนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนของแผนที่นะครับ ถ้ามีวง Aether Spot ขึ้นอยู่เนี่ย คือเราจะ Teleport กลับมาตรงวงแหวนนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็สกิลนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างได้สามวงนะครับ ถ้าเราสร้างวงใดวงหนึ่งขึ้นไปแล้วก่อน มันจะไปที่วงแรกก่อนเสมอนะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ในระยะใกล้สุดหรือว่าไกลสุดก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวงแหวนอันไหนขึ้นมาก่อน วงนั้นจะเป็นจุดที่จะ teleport ไปก่อนเสมอนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นสกิล Up Jump นะครับ ชิกิกามิ Charm แต่ว่า Up Jump ของ Kanna เนี่ยก็จะมี cooldown หก วินะครับ แต่ว่ากระโดดสูงนะครับ แล้วก็ร่วงลงพื้นเร็วมากๆเหมือนกัน แล้วก็ตอนที่จะกดใช้เนี่ย ก็จำเป็นจะต้องเอามาขึ้นไว้เป็นสกิลตั้งค่าแบบแบบนี้นะครับ เวลาใช้งานจริงก็สามารถกด Up Jump แล้วก็กด Teleport ต่อเนื่องกันได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลที่ชื่อว่า Celestial Fury นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่มีการ stack ตัวของการใช้ mana ของของเรานะครับ เวลาที่กดใช้งานเนี่ยก็คือมันจะกลายเป็น buff ขึ้นที่บนขวาจอนะครับ แล้วมันจะบอกเราว่ามี stack อยู่เท่าไหร่นะครับ ก็คือสกิลนี้เนี่ยผมจะบอกว่าการที่เรากดสกิลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ยกเว้นการ teleport มันจะเพิ่ม stack ให้กับสกิลนี้นะครับ แต่ว่าเวลา teleport แบบใช้ Aether Spot นะครับ ถ้าเราใช้ Aether Spot เนี่ยก็จะทำให้ stack มันเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิล Haku Reborn นะครับ กับตัว buff ของ Haku Perfect นะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือเป็นแค่ buff ชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเพิ่ม Final Damage ให้เรา แล้วก็เพิ่ม Magic Attack ให้เราตามค่าของอาวุธที่เราสวมใส่อยู่นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Magic Attack ที่เราใส่อยู่เนี่ย จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Magic Attack Pure ให้กับเรานะครับ แล้วก็ตัวของ Haku เนี่ยก็จะแปลงร่างนะครับ เป็นรูปร่างแบบกึ่งคนกึ่งจิ้งจอกนะครับ แล้วก็ตอนที่เราถูก monster โจมตีนะครับ ก็อาจจะมีการติดเคาน์เตอร์นะครับ จากความสามารถของ buff ตัวนี้ แล้วก็เวลาที่เลือดเราลดลงต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะ heal เลือดกลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวของ Final Damage นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนสมาชิกปาร์ตี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิล Summon นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของอาชีพนี้เลย ก็คือเพลยักษานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปร่างไปตามคลาสนะครับของ job หนึ่งจนถึง job สี่เนี่ย แล้วก็ตอนที่กด summon ออกมาเนี่ยก็ไม่มี cooldown นะครับ ตอนที่เราหาตำแหน่งวางเนี่ยก็วางตรงไหนก็ได้เลยนะครับของแผนที่ แล้วก็ระยะตีเนี่ยคือมันกว้างมากๆนะครับ อาอาจจะมี cooldown ตอนที่แบบ summon นิดนึงประมาณ สาม วินะครับ ต้องรอ delay ให้ตัวหายไปก่อน ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลที่ชื่อว่าคิชินโชคันนะครับ สกิลนี้เนี่ยก็จะ summon ผีสองตัวนะครับ ออกมาโจมตีอย่างต่อเนื่องเป็นแนวนอน แล้วก็ตัวสกิลนี้เนี่ยก็จะมี passive เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ passive ในคลาสสี่นะครับ ที่จะเพิ่ม damage ให้กับสกิลตัวของมันเองอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี stance เพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับ Geomancer ของคลาสแรกนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะเพิ่มการได้รับ อี เอ็กซ์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น แต่ว่า drop rate เนี่ยก็จะเป็นมีโอกาสที่จะเพิ่มอัตรา drop ของอุปกรณ์สวมใส่ที่ติด potential นะครับ เช่นพวก rare epic หรือว่า unique จากบอสนะครับ เวลาที่ summon ออกมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นผีสองตัวแบบนี้นะครับ ก็จะยิงเป็นลูกคลื่นพลังเล็กๆ ซ้ายขวาวนกลับไปกลับมานะครับ สองฝั่ง ก็ระหว่างที่ summon ขึ้นอยู่เนี่ยก็จะได้รับ buff อี เอ็กซ์ พี กับ drop rate ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะบอกเป็นตัวหนังสือสีเหลืองข้างล่างขวาจอนะครับว่าอ่าเรากำจัด monster แล้วก็จะได้ buff จากสกิลนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลที่ชื่อว่า Cherry Blossom Barrier นะครับ ก็คือจะเป็นการกาง barrier ขึ้นมา เราก็จะลด damage แล้วก็จะเพิ่ม status resist นะครับ ต้านสถานะผิดปกติ แต่ว่ามันจะไม่ได้ลด damage พวกการโจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Bellflower Barrier นะครับ ซึ่งจะเป็น barrier อีกประเภทหนึ่ง ตัวนี้ก็จะแยกกันด้วยนะครับ คือกดคนละคนละปุ่มนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก Boss Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนที่เราอยู่ใน barrier แล้วก็ตอนที่เรากาง barrier ขึ้นมานะครับ เอ่อ ตอนที่กาง barrier ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากางตรงจุดที่มี Aether Spot นะครับ barrier ก็จะวงใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เป็น Aether Spot ไปในตัวด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิล Unleash Orochi นะครับ ก็จะเป็นสกิลตีมอนทั้งจอแบบนี้ ระหว่างที่กดใช้เนี่ยก็จะมีการกดค้างด้วยนะครับ ก็จะทำการยิงเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสกิล heal ตัวเองนะครับ จะอยู่ในคลาสสี่ ชื่อ Falling Sakura นะครับ ก็คือกดใช้แล้วก็ heal ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ของเราก็ได้ทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องอยู่ในระยะใกล้เคียงกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลโจมตีหลักที่เอาไว้สู้กับบอสนะครับ คือ Vanquisher Charm สกิลนี้เนี่ยคือมันจะทำงานคล้ายๆกันกับพวก job นักธนูนะครับ ที่มีการยิงโจมตีต่อเนื่องนะครับ เวลาที่กดใช้งานเนี่ยก็ให้เรากดสกิลนี้แบบแช่ค้างไว้นะครับ แล้วก็ตอนที่เราใช้เนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่ผ่านซ้ายขวาแล้วก็กระโดดได้อิสระเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสกิล ล็อกบอสนะครับ หรือว่าล็อกมอน ก็จะมีอยู่สองสกิลเลยนะครับ ก็คือ Vanquisher Bind เวลาใช้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้เลยนะครับ เป็นเวลา สิบ วิ แต่ว่าไอตัวเพิ่มขึ้น ระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันคำนวณจาก damage ประเภทไหนกันแน่นะครับ แล้วก็ตัวของ Hyper Skill เนี่ย ก็จะมีสกิล Binding เหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้นานกว่า ห้า วิครับ แต่ว่ามันก็ระยะกว้างกว่าด้วย แล้วก็เป็นสกิลเคลียร์มอนด้วยนะครับ ก็คุณผู้ชมลองเลือกใช้อันใดอันหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะพูดถึง Passive สำคัญของอาชีพ Kanna เลยนะครับ ก็คือ อันแรกเนี่ยจะเป็นยินหยาง Blessing ตัวนี้จะเพิ่ม เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้กับเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็จะมีลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ว่ามันจะ ไม่ได้ลดพวก damage เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะแปลงค่า mana ให้กลายเป็น เอช พี เลยนะครับ แบบว่า หนึ่งพัน หน่วย mana ก็กลายเป็น เอช พี หนึ่งพัน เลยนะครับ เพราะว่า Kanna เนี่ย mana ของ อาชีพเธอเนี่ยเป็น Spiritual Energy นะครับ เป็น เอส อี ไม่ได้เป็น mana นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปลงให้ แล้วก็จะมีเพิ่ม เอช พี อ่า ตัว เอช พี เนี่ย ถ้าทุกๆ เจ็ดร้อย หน่วยนะครับ จะกลายเป็น Magic Attack หนึ่ง หน่วย นั่นหมายความว่า ไม่ว่าเราจะลง mana หรือว่าเราจะไปลง เอช พี นะครับ ก็จะได้เป็น เอช พี อยู่อยู่ดี แล้วก็จะมาเพิ่ม Magic Attack ให้เราอยู่ดีนะครับ แล้วก็จะมีตัวบอกด้วยนะครับ เป็นตัวหนังสือสีส้มว่า เราได้รับ Magic Attack กี่หน่วยจาก เอช พี นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Mastery นะครับ ของอาวุธบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูอัตโนมัติ ห้าสิบ หน่วยต่อ หก วินะครับ แล้วก็ คลาสสามเนี่ยก็จะมี Passive สำคัญก็จะเป็น Crit Rate นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ Crit Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ ฟื้นเลือดนะครับ ฟื้นเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ฆ่ามอนสเตอร์ปกติได้ แล้วก็จะมี อ่าตอนตีบอสเนี่ย ถ้าเกิดตีโดนนะครับ ก็จะฟื้นให้เรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของเราเองนะครับ ทุกๆสี่วิที่ตีโดน แล้วก็จะมีต้านสถานะผิดปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีตัว Mastery ของคลาสสี่นะครับ ก็จะเพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี Damage เปอร์เซ็นต์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ Link Skill นะครับ ก็จะบวก Damage สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ตัว Union ของของ Kanna เองเนี่ย ก็บวก Boss Damage ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นสรุป Passive นะครับ ก็คือจะมี Mastery หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ Crit Rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Crit Damage ยี่สิบ Final Damage ห้า Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Union Boss Damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลคลาสห้านะครับ อ่าก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ คือคลาสห้าเนี่ยจะเป็นสกิล summon ล้วนๆเลยนะครับของ อาชีพ Kanna นะครับ แล้วก็สกิลนี้เนี่ยคือสกิลชื่อว่า Phantom Yasha Big Boss นะครับ คือสกิลเนี้ย มันจะเสกตัว เจ้าตัวยาชะแบบนี้ขึ้นมานี่แหละนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบว่าทั่วทั้งจอเลยนะครับ เหมือนกับตอน intro ของของคลิปนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก่อนที่จะใช้งานสกิลนี้ได้เนี่ย เราจำเป็นจะต้อง summon ตัวยาชะออกมา หกสิบ วิก่อนนะครับ แล้วหลังจากที่ครบ หกสิบ วิแล้วเนี่ย ก็จะสามารถ summon ตัวของ Phantom ยาชา Big Boss อีกทีหนึ่งได้นะครับ ก็ตอนที่ อ่าอย่างที่เห็นนะครับก็คือด้านล่างจอของผมเนี่ย จากตอนแรกเป็นสีเทานะครับ ตอนนี้ก็กดใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิล summon ของคลาสห้านะครับ ชื่อ Congeal Arm Spirit Stone สกิลนี้ก็จะเป็นการเหมือนวางโทเทมนะครับ ขนาดใหญ่ ไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ในแผนที่ คือกดปุ๊บก็จะวางปั๊บเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นคลื่นพลังแบบนี้ขึ้นมานะครับ คือทั่วทั้ง แผนที่เลยนะครับ คือสูงสูงมากๆ ผมไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน แต่ว่าคือมันไกลมากนะครับ แล้วก็ เวลาที่ monster อยู่ในวงของ โทเทมอันนี้เนี่ย มันก็จะโดน damage แบบต่อเนื่องเลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็มันจะมีความสามารถเสริมก็คือจะเพิ่ม Final Damage ให้เรานะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วยังมีอีกความสามารถหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ mana ของของ Kanna นะครับ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย ตัวของ ไอ้เจ้าโทเทมตัวนี้เนี่ย ก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้กับเรา แล้วก็สามารถเพิ่มให้กับเพื่อนในปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวของ Status Resist อีก ยี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็คือผมแนะนำเลยก็คือถ้าสกิลนี้เนี่ย ใช้จริงๆก็ ให้ อัพเลเวลให้เยอะๆเลยนะครับ เพราะว่า ยิ่งเราอัพเลเวลเพิ่มขึ้นไปยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งทำให้ cooldown มันลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยิ่งทำให้ ตัวของระยะเวลาของโทเทมเนี่ยอยู่นานขึ้นไปด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสกิล summon แบบเดินตามเรานะครับ แล้วก็เวลายิ่งอัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะ ยิ่งเพิ่มระยะเวลาแล้วก็ลด cooldown เหมือนกันนะครับ ก็คือสกิล summon ยูกิ ออนนะ แล้วก็ สกิลนี้เนี่ยก็จะตามติดเราตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็อีกสกิลหนึ่งชื่อว่า Spirit Pentacle นะครับ เวลาตีโจมตีไปเนี่ย ด้วยตีหลักปกติเลยนะครับ ก็คือจะเป็นวงแหวนเวทแบบนี้นะครับ คือมันก็จะลอยขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดชนกับอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะทำ damage รัวๆเลยนะครับ แล้วไกลมากๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการฟาร์มมอนนะครับ โดย อ่าอย่างแรกเนี่ยคือให้เรามองหาทำเลในการวาง พวกสกิล summon นะครับ เอาให้โดนแบบว่าคุ้มค่าไปเลยนะครับ อ่าโดนตรงจุดที่มี monster เกิดเยอะๆ แล้วก็เหมือนเป็นจุดที่แบบว่าโดนหลายๆชั้นพร้อมๆกันนะครับ อย่างอันนี้ผมก็วาง setup เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดเปิดสกิลที่แบบว่าทั่วทั้งจอวนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แล้วก็คอยหมั่นสังเกตนะครับ พวก สกิลที่เป็นสกิล summon ของเราเนี่ยว่า ระยะเวลาเนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าเกิดอันไหนใกล้หมดเนี่ยก็ไปวางนะครับ เตรียมไปวางต่อได้เลยในจุดที่เรา set up เอาไว้นะครับ แล้วก็คอยวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการฟาร์มมอนที่แบบสบายมากอาชีพนี้นะครับ สบายจริงๆ ขอขอแค่เราค่อยๆแบบไปเติมจุด summon ต่อเนื่อง ยังไงก็มอนเกิด ไม่ทันแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าใครอัพ V Matrix ของคลาสห้าเต็มเนี่ย ก็คือผมมั่นใจเลยว่าแบบการเคลียร์มอนก็จะสุดยอดมากๆสำหรับอาชีพนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตีบอสนะครับ ก็การตีบอสก็จะเหมือนกันเลยก็คือวาง summon ให้หมดก่อนนะครับ แต่ว่าก็จะง่ายหน่อย เพราะว่าบอสส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเดินไปไหนมาไหนเยอะนะครับ ก็วางให้หมดเลย summon ให้ครบทุกอย่างไปเลยนะครับ แล้วก็ จะกดสกิล Binding นะครับ แล้วก็จะปล่อยตัวของ จิ้งจอกทั่วจอไปก่อนนะครับ เพื่อให้ฮาคูเนี่ยโจมตีได้ด้วยนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ปล่อย Vanquisher Charm นะครับ ที่เป็นสกิลปาไพ่รัวๆนะครับ เพื่อทำ damage ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ วน summon ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตีด้วยสกิลโจมตีหลักนะครับ ไปเรื่อยๆ ตีด้วย Haunting ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วนแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนบอสตายไปเองนะครับ แค่นั้นเลย ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็มี teleport ก็ใช้หลบพวกสกิล ที่เป็นพวกแบบ damage เอช พี เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ลืมวางพวก barrier ด้วยนะครับ มันก็จะเพิ่มพวก damage เปอร์เซ็นต์กับ damage บอสนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมวางด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นสรุปเกี่ยวกับอาชีพ Kanna เลยนะครับ สำหรับผมก็ให้อาชีพเนี้ยเหมาะกับการฟาร์มมอนนะครับ คือเป็นอาชีพที่สบายมากๆเลย ผมคิดว่าถ้าเราเล่นอาชีพนี้เนี่ย คือตีบอสก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า passive ส่วนใหญ่ของของอาชีพ Kanna เนี่ยจะไม่ค่อย support ในการตีบอสสักเท่าไหร่ แต่ว่าจำนวนฮิตกับจำนวน damage ที่มีของของอาชีพเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยยังพอทำให้ damage เนี่ยยังไม่ได้แย่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีที่สุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าแรกๆเนี่ยจะลำบากแค่ตอนอัพสกิล V Matrix นะครับ เพราะว่าอ่ามันจะต้องไปเน้นที่ตัวของสกิลคลาสห้าที่เป็นสกิลประจำอาชีพก่อน แล้วจึงจะไปลงต่อในส่วนของสกิลที่เป็น Final Damage ตั้งแต่คลาสหนึ่งถึงคลาสสี่นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นความแปลกสำหรับตัวของอาชีพ Kanna เลย แต่ว่าถ้าเกิดลงทุนเพื่อเล่นเพื่อฟาร์มมอนปกติแบบอัพของเพื่อหาพวกเมโสเพียวๆนะครับ ก็อาชีพนี้ผมมองว่าเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์ที่สุดนะตอนตอนนี้เลยนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ